ดูรถง่ายๆ สไตล์เถิกเทิง Used Car นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถนะฮะกระบะ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power รุ่นตัว S นะปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่งหล่อๆกันมาเลยนะฮะคันนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันว่าชุดแต่งแล้วก็ อะไรแบบนี้ในตัวรถเนี่ยมันมีอะไร พิเศษหรือว่าดีกว่าที่อื่นยังไงไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับ คันนี้ครับเป็น Isuzu D-Max ตัวแคปนะฮะตัวเตี้ยนะครับ เป็นรุ่น S นะฮะเป็นรุ่นที่ประหยัดสุดๆเลยเดิมเนี่ยเป็นล้อกระทะนะฮะอันนี้เรามาจัดทรงให้ลูกค้าใหม่นะครับ ก็ แม็กก้านทองนะครับ ยางใหม่นะครับขอบสิบแปด สวยๆใหม่ๆหล่อๆกันไปเลยนะครับ ของเบิกใหม่เบิกห้างนะฮะแล้วก็พร้อมน็อตสีตกแต่งให้เรียบร้อย นะครับ เรามาดูกันภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ภายในจะเป็นสีดำนะฮะตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็นี่น็อตนะฮะ น็อตเดิมนะครับ ทุกจุด เราเน้นสภาพเดิมนะครับ รถสวยน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยสิ ไมล์คันนี้ใช้มาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ ล้อแม็กตกแต่งมาใหม่นะครับ คุณได้ล้อแม็กสี่ สี่เส้นใหม่สุดๆเลย มูลค่าก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ จัดส่งมาให้เรียบร้อย เรามาดูกันต่อที่บริเวณภายในห้องเครื่องกันนะครับ กับเจ้า Blue Power ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว S นะฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญ เพจเดิม น็อตยึดเดิม ตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะครับ ซื้อง่ายนะครับ ดูรถง่ายนะครับ เราก็จะชี้แนะนำลูกค้าทุกจุดเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ จะดูรถยนต์มือสองนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เราตกแต่งมาทั้งหมด แล้วก็ดูแลมาทั้งคันนะฮะ และรถทั้งคันนี้ก็คือไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แม็กยางชุดนี้ก็ สองหมื่น กว่าบาท คุณซื้อรถคันนี้ก็พร้อมจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ กับเถิกเทิง Used Car นะครับ รถยนต์มือสองนะครับ ซื้อง่ายออกง่ายครับ ได้ทั่วประเทศนะฮะ หรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะฮะ ฟรีค่าจัดสัญญาทั่วประเทศนะฮะเรื่องอนุมัติรถ จัดส่งถึงหน้าบ้านคุณนะฮะ กับวันนี้ผมกับเจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับอ๋อลืมบอกราคาไปนิดนึงนะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ไมล์ใช้น้อยมากๆเลยครับเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ พอชมหอมปากหอมคอกันเนาะคลิปนี้อ่ะ คลิปหน้านั้นเดี๋ยวพาไปชมรถอะไรนั้นติดตามนะฮะกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับวันนี้ผมกับช่อง YouTube เถิกเทิง Used Car ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ